ยแม่ยายนุ้ยเป็นหยัง แม่ยายนุ้ยเป็นหยัง โอ้ยเก้าอี้ไหมโอ้ยน้ำโคกแตกเลยพี่น้องเอ้ย เก้าอี้ผ้าปีน
เอาซ่อนให้เราเด้อ
โอ้ยเอามาใหม่มาใหม่โอ้ยแม่เอ้ยเอาเอาถอนไหน เออเอาซ่อนเอาแม่เอา เนี่ย แม่ยายนุ้ยผ้าปีนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องกองไปครับโอ้ยวันนี้วัดสวัสดีครับอีแม่ครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ยายนุ้ยเก้าอี้ปีน
ขนาดว่าท่านเด็กใส่อยู่
ซ้อนสอง นั่นตอนนี้ซ้อนสอง
ครับผม
เอาออกแล้ว
เอา กินแนวไหนนี่คือใส่หูดังไปยังสั่น
อืม
สองผัวเมียนะครับพอยงยุทธแม่ติงครับผม
มาแตะไก่ก็มูครับมาแตะไก่ก็มูครับก็เลยต้องปิดจมูกมูว่าปิดเด้
ครับผม โอ้ครับมาแต่
มายังเก็บบอก
มาแต่ไกลมาแต่สารคามโอ้ได้พอเห็นหงเลยบัดนี้
โอ้ ย
ผู้ใดปิดไฟ
นี่ก็สิกินทั้งที่ละบัดนี้
อ่าพ่อครับมีความรู้สึกยังไงครับพ่อ
เอาตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ว้าย ไอ้กันใช่ครับไอ้กันใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ดาวร้ายแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตตอนนี้มีอันมีคู่แข่งแล้ว
ผู้ใดครับ
เสียออก
โอ้เสียออกแห่งลายแห่งตัวนั้น
แห้งหลายแห้ง หลายแบบหลายแบบแห้งเลย
สุดยอดครับไม่ยดูครับไม่ยดู เพราะยังหวังซ้อมดนตรีอยู่
เออ
นะครับ อันนี้
ไม่ใช่หน่วยกา
ไม่ยนุ่ยครับ
สองสาวผัวเผลอ
ครับผมโอ้พ่อใหญ่แหลมเผลอพ่อใหญ่พ่อใหญ่แหลม
เผลอพยาบังกับเผลอ
พ่อใหญ่แหลมเขาไม่เอาล่าอยู่ เมื่อนี้ดีใจครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาตุ้มห่วงเมื่อเด็กกินหอดบรรยากาศตอนไปล่ำน้ำกัน
สองเดือนกว่าเนาะสองเดือน
ยังมาท่านหูเลียงยังอยู่พี่น้องลงมาหอดจอดรถบริจารลอยลากขึ้นรถ
ครับมากินมากินเพราะสกอนเน่ากองครับต้องเดินด้วยท้อง
มา กำลังสิยางเบิ้งเขา
ได้ปะ
นะครับก็เลยพักกันมากินหมูกระทะอยู่บ้านแพงกันพี่น้องครับ
แล้วมาเขาจะไปเฮ็ดใหม่อีก
ตอนนี้มานะครับพบปะสังสรรค์กันครับกับเมนุยครับ
บ่ปาด
แม่ยายดูกนะครับไอ้กันใช่
บ่ปาดได้มาหยอดมันบ่เกิด
และกับพ่อยุ่งยุทธแม่ติงนะครับผมจัดร้อยมามานี่นะครับ หลังจากที่ว่าสิมางานวันเกิดบอสโจมืออื่นน้อยเนาะ
ครับครับมืออื่น
เตรียมของขวัญไม่เพิ่นอยู่ดอก
เตรียมเราบอกคอยว่าท่านได้ไปซื้ออยู่มืออื่นหมดละ
ไปคอยเสียว
ไม่ได้ซื้อยากหรอกพ่อ
ว่าจะซื้อบ้านพร้อมที่ดินให้เรา
บ่
โอ้
โอ้บ่ข้อบ่ข้อ
บ่
ผมว่า
ก็บ่เงี้ยว
แม่นเจ้าพ่อบักแง้วบ่
บ้านบ่บ่ต้องไปเอา
บ่ข้อก็บ่เงี้ยวผมให้แล้วเมื่อวาน
พ่อเขาบ่เงี้ยวเท่านั้นแล้ว
วันมือก้อนให้ไปแล้ว
จะไปหาอีหยังเนี่ยบ่พ่อเขาบ่เงี้ยวมันก็
บ่ข้อบ่เงี้ยว
อ่า
บ่เป็นหยังได้เข้ามานี่บ่เป็นหยังได้ไอ้ สิเข้ามาฝากเพลงกันเด้เพลงใหม่ไทยทำเมื่อวานนี่ไทยเอ็มวีแล้ว
เออเพลงหยัง เพลงอีหยัง
เพลงออดออดเจ๊กกิ้งเจี๊ยก
เป็นหยังเนาะ
ซื้อเพลงไหม
อีก ออดออดจัดคือเกีย
แต่แต่คอยผู้ร้องโอ้ยังอยากหัวอยู่มันคือเพลงหยังอะนะ
มันวางได
เพลงของอาจารย์ทุ่นเพิ่นแต่งให้ นะครับอาจารย์ทุ่นแต่งให้แล้วก็ทีมงานเพียไทยสตูดิโอเป็นคนไทยมิวสิกให้เมื่อวานนี้
อืม ครับ
นะครับมื้อนี้ก็เลย เอ๊ะได้เขามาเล่นน้ำทีมงานก็น่ากวนวันเกิดบอสโจมื้ออื่น
อืม
มาฝากเพลงน้ำในเด้อสันดอกว่า
อีหยังก็ออดออด
ออดออดแจ็คกิ้งแจ๊สว่าซั่นเด้อ
สิไปพิมพ์วางไหนเนาะบัดนี้
<laughs> แต่ว่าซื้อเพลงบ่ทันบ่ทันได้บ่ทันได้ลงตัวกันมาได้ดอกจักสิใส่ชื่อว่าจังไดอาจสิใส่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บาบาโอบาบาก็ได้ซื้อเพลง มันหลายอันบ่โล เพราะว่าอาจารย์หลายคน
เอาเนื้อมันพิมพ์ได้ง่ายๆเนี่ย
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปรึกษาเพิ่น แต่ว่าซื้อเพลงบ่บ่บ่ทันได้บ่ทันได้ฟันธงพี่น้องครับซื้อเพลง
แล้วเนื้อเพลงมันวางไหนบัดนี้
อ่าอยู่แถวบ้านข่อย
เนื้อเพลงมันบ่
อืม
ที่ว่าเขาปิดหมู่บ้านติดสายพันธุ์อินเดีย
พี่ นี่ล่ะอันตรายสำหรับหมอลำเฮา นะครับเนี่ยไอ้
บ้านเจ้าติ
ลงปอดอย่างเดียวอินเดีย
บ่ ประมาณ สิบกิโลนี่ล่ะ
ไอ้การใช้เราเราติดตามข่าวตลอดพี่น้องครับเนื่องจากว่าช่วงนี้
เขาปิดหมู่บ้าน
ต้องสลาดอยู่เนาะ
โควิด
บ้านนี้
จากบ้านเฮา
เขามาซื้อของอยู่ในตำบลหั่นมองที่เขาไปหลุดของหั่นปิดแล้วหั่นก็ได้
ช่วงโควิดมาอีกแล้ว อื
ปิดหมดแหละอยู่หน้าไทม์เซ็นเตอร์น่ะ
ม
เป็นแต่ยาก
ครับ
ตำบลน้ำกลาง
เนาะ
ใครอยู่เขมราฐข่อยบ่บ่มีจักคน
อย่าว่า
อำเภอข่อยบ่มีจักคนนี่
อย่าว่าเว้า
จะว่าว่า
บ่ได้ยิน บ่บ่ทันได้ยินนะแม่ใหญ่แต่ว่าสิมีอยู่ว่าจากในในข้อมูลของราชการเพิ่นแต่ว่าอยู่บ้านข่อยบ่ทันได้ยิน นะครับแต่ว่าก็บ่อยากให้มีละดีที่สุดบ่ต้องมีดีที่สุด
แม่น
ยากหยังว่าสิยากบ่ล่ำเฮานะครับพี่น้องครับนี่คือจังเขามาเห็นสถานการณ์จริงตอนนี้แม่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก แม่นว่า
เอ้บ่ได้บ่
เขาสิได้หาเงินง่าย
บ่คือพระเอกคนนี้คนหนึ่งมันไปพักสองเดือนเพิ่นมีเงินเดือนกิน
ครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากครับพี่น้องครับเพราะว่างานการการแสดงคือจังทีมงานหมอลำทีมงานอันนี้เฮาก็
แต่ว่าก็ เว้าบุญบาปก็บางหนึ่งก็
นะครับ ยากลำบากซะเหลือเกิน
บ่เคยซื้อเลขจักเที่ยก็ได้อยู่เด้
ครับ
ช่วงช่วงพักวงมัน
วันนี้ วันนี้ฟันอะไร
เอายายดึงดึง
มา ไห้สามตัวแดง
กินกินได้
ดึงยายดึงก้นมันยังหน่อยแล้วใส่บ่ำๆนะเอาเลยแม่เอาเลยยายเก้าอี้หักอีกเด้อ
ว่าฉันเฝ้านะฉันเฝ้าน้ำงาน
โอ้ยแม่ก็ เออเฝ้าน้ำงานเอาเอาเฝ้ากินแม่เฝ้ากินนะครับ
ลองเบิ่ง
แต่ว่าตอนนี้ฉันเฮ็ดเสร็จแล้ว
จ้า
แต่มันก็สิมีล็อกใหม่อีก
อย่าลืมเด้อ
อย่ามาใกล้กันจะได้ บ้านใกล้
อย่าลืมเด้อสิผ้าขายเห็ด
ว่า
ผู้อยู่ทั้งพี่ก็สิส่งมาให้เพราะได้ขายน้ำกัน
โอ้เพิ่นสิเป็นเพิ่นสิเป็นนั่น
สิมีผู้ซื้อเฮาบ่ล่ะ
เพิ่นสิเป็นผู้ส่ง
อาหารปลาบ่แล้วเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆสักวันนี่แล้วเนาะพอได้หาได้สิบคือจังผมเฮ็ดอยู่บ้านนั่นน่ะ
อืม ครับ
พอได้หาได้สิบคันมีก็จานร้อยส่งเห็ดมาให้แน่สิบโลยี่สิบโลผมก็สิส่งมาให้
อืม
บัดนี้อายุก็ลงก็ยังไม่ยดูกนะเฮ็ดได้เด้อแม่เด้อ นายไม่ยดูกไม่ยน้อยเฮ็ดได้
โอ้ส่งอันส่งมาสดๆได้ติอ้าย
อ่าผมหนึ่งสักวัน หนึ่งแล้วก็ลวกส่งมาให้ใส่กองพวกใหญ่ๆมา
โอ้ คือสามารถเก็บเก็บได้กินได้เป็นปี
แมนครับก็ได้เป็นเดือนๆเป็นปีๆครับผมแต่ว่าเขาต้องฟิตแข็งเพราะผมมีตู้ไอติมอยู่เฮือนไอ้การใช้เฮือนเด้อกันจะได้ไอ้เด้อ
อหย่าง
บอกน้องเด้อเด้อน้องสิลงไปส่ง
เป็นตัวแทนจำหน่าย
พอบ้านเจ้าอยู่กับบ้านผมบ่ไก่ผมขี่รถไปส่งเลยใส่ถังน้ำแข็งไปส่งเลย
จำหน่ายเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะ ไอ้ลงขายเลย
เจ้าเฮ็ดมาเลยผมสิขาย
ได้ครับผมสิผมสิลวกสิต้มให้สินึ่งให้พร้อมนะบ้านนี้หรือจะได้เฮ็ดสดผมก็สิแก้ใส่รถไปส่งเลย
คอยอันซ่อนปุกลุกมันขายปลาขายตั้งหาหน้าที่เบิด
ปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้ง
แต่ตอนนี้มันมันบ่มีปลาขายแล้ว
ปลาแห้งพวกลูก
มันตอนนี้
เพราะว่าเขาปิดเขื่อน
ตอนนี้เขาสั่งอีกแล้วมาไม่ก่อน
ครับครับ
ขายอิหยังปลาขาวสิ
พันเลย
ปลาขาวปลาแห้ง
เนี่ยโซเลกันอยู่พี่น้องครับเรื่องไล่ได้เสริมเล็กๆน้อยๆเพราะได้ค่าน้ำมันน้ำมันส่วนพอยงหยุด
เขาต้องเขาต้องหาตัวรอดได้
ครับส่วนพอยงหยุดกันไม่ติงเห็ดน้ำนะครับส่วนไม่ยนุ่ย
แมน แต่ว่าอัน
ส่วนกันเบิดสุคนแหละครับพี่น้อง
วันที่สองสิได้ลงกรุงเทพนี่จะเสียวอยู่
ไปหยังงูเดียว
เอาไปขืนเงินเด้
โอ้ยสิไปขึ้น
เสียวอยู่
ไปพ่อกัน
เงิน
ไปพอกันวะ
เอ้
สิไปขึ้นเงินใส่เกาะ
กรุงเทพ
กรุงเทพไปขึ้นเงินวันที่สองนั่น
กองสลาก เพิ่นว่าเพิ่นสิไปขึ้นยากแล้วว่าบ่ต้องขึ้นยากไปพ่อกันพอดี
เออกองสลาก
โอ้ไปพ่อกันพอดีไอ้เจ้าไปหยัง
เออ การที่ไปขึ้นเงินคือกัน
เว้ยว่าแม่นไปส่งวัดรถเขา
ไปขึ้นเงินคือกัน
ฉันบ่ไปหรอก
ไปขึ้นเงินไปขึ้นเงิน
เขตฉันจะไปโกสุม
แม่อีมาว่าแม่โกสุม
ไปอันที่ว่าการไปโรงพัก
โอ้ไปโรงพักไปจังไหนพ่อยังแหลมถึงแกบังไฟ
ไปก่อน แจ้งไปก่อน
โอ้ไปแจ้งไว้ก่อน
เออโควิดอันนี้ค่อยไป
โอ้นึกว่าไปอันไปอันประกันพญาแหลมถึกจับบังไฟ
บ่ผู้ขาที่เฝ้าไป ออกใครตัวบ่ไปแต่กลางคืนพุ่น
ครับ
ใครแต่จะบ่ไปตั้งแต่บ่ายสี่พุ่น
อิม โอ้ยขันเราเรื่องเรียกน้ำมันใส่กันขนาดเนาะยองยองเนาะ อีแม่นุ่ยว่าสิไปโกสุมนี่ล่ะไปแจ้งไปแจ้งความไว้ว่าว่าเบิดโควิดจังสิลงไปเอาเงินว่าซั่นว่า
แม่นแล้วแม่นุ่ยเราบ่เงินเงินไม่ค่อยข่อยสิไปแต่บ่าย้สี่โมงแลงไปเด้
โอ แต่
ถ้ามันถ้ามันไปปลุกได้ก็สิปลุกบางสี่ทุ่มอยู่กรุงเทพอะ
ไปมาพี่มาเลย
อันนั้นคือความฝัน ความฝันซึ่งจะเป็นจริงได้หรือเปล่าก็ก็ลุ้นเอา
ไม่ไม่คน คน ไม่คนเรามันต้องมีความฝันคนเฮาถ้าบ่มีความฝันนี่คือตาย
จ้า แม่นครับ อันนั้นคือความฝันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าก็ลุ้นเอานะครับ
แม่น
แต่ว่าความฝันที่เป็นจริงเฮ็ดได้
คือขายเห็ด
คือใคร <laughs> โอ้ยสั่งเลยเนาะมาสร้างจูจักใจกันเถอะเนาะ
จับต้องได้
จะว่ามาส่วนนี่ล่ะ คันมีของปลาอาหารปลาจานร้อยสิส่งมาให้
โอเค
แล้วก็ขายคือจังบ้านในการใช้อยู่ใกล้ๆเนาะไอ้เนาะเดี๋ยวผมขี่รถลงไปส่งเลย
แม่น
บ่ต้องหนึ่งก็ได้มั้งของไอ้นะ
อุ้ยให้
ลงไปส่งสดๆเลยใส่เข่งลงไปเลยนาย
ให้ไก่น้ำแหน่สัน
มันมันมันร้อยกว่าโลนึงแหม
บ่ถึง
บ่ถึงจังได๋ผม
จักร้อยบ่แปดสิบโล
แม่นบ่
เรียนเลาะเลาะไปหันแล้ววันที
ว่าคือใหม่คักแท้
เนื้อมัน
ครับ
ไฟแห้ง
มันน่ะนะน้ำมัน
เออไฟแห้งกินกินกิน
แหม
เอายังใส่เถอะ
กิน
เทียบเนื้อเนื้อ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะจังซี่แหมผมเรียนไปส่งอ้ายฮอดเฮือนเลยนะ หรือว่าอ้ายอยากได้แบบสำเร็จเลยอยากได้แบบลวกมาเลยดีกว่ามันจังบ่ได้ล้างได้หยังสินะให้ผู้เฒ่าเฮ็ดให้ผมก็สิไปส่งเลยจังซี่แฮงแฮงง่ายแนวนั้น เดี๋ยวจัง พาเฮ็ดพาเฮ็ดกันแบบ ช่วงวิกฤตจังซี่พี่น้องครับหมอร้องหมอลำเฮาก็คือสิบ่ได้ออกงานง่ายดอกเบิ่งทรงหนักใจอยู่ นะครับผู้เพิ่นสิได้ไปร้องไปลำไปทั้งหน้าทั้งหลังก็ดี นะครับ
ทางหักแล้ว
จังว่าส่วนเฮ็ดรายได้พิเศษรายได้เสริมนี่ล่ะพ่อให้พี่น้อง
จะได้จะได้การสิ่งสำคัญที่สุดกับ พี่น้อง
ครับ
ซื้อซอยนี่เท่านั้นแหละครับ
แฟนคลับ เอฟซี
เรื่องขายนี่บ่ยากจักหน่อยครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี เฮานั่นล่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคนว่าหันเพิ่นก็โทรมาสั่งแจ่วคา
แม่นซื้อซอยนี่ อ่านไม่ทันแล้ว
กับแจ่วแมงดา
โอ้ย
ตำเองตัวแจ่วคาคาปลาบ้านผมหลาย เนี่ยคือจังไงกันใส่เนี่ยได้ได้เด้อแจ่วคาเฮ็ดเป็นโหลสองโหลจังซี่ส่งให้เพิ่นได้
แอบ อืม ทำแบบใดแบบแก้วเหนือบ่
อ่า
เฮ็ดคือเมืองเหนือเฮ็ดบ่
ฟัก ฟักปลาแดก
เออ
แล้วก็เอาคาไปจี้แล้วก็มามาฟัก
ครับครับ
ตำใส่กันบัดนี้ใส่บักพริกใส่เครื่องปรุงเขาธรรมดานี่แหละแล้วก็ปลาแดกปลาแดกสับแจ่วข่าปลาร้าสับทั้ง
แซ่บบ่ยายดู
ทั้งอุบลก็จะหู้แจ่วข่าน่ะ
เจ้
ครับ
ยายหน่วยแซ่บบ่
เป็นเป็นชื่อ
สมกับตก
ครับ
เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้
ตกอยู่บ่
ร้านประจำไป
ฮะ
ร้านประจำ
แจ่วแมงดาก็เอาแมงดาหน้ามาแต่ว่าคันแมงดาเบิดก็จักสิเอาจังไดล่ะบาดนี้ แต่หลักๆช่วงนี้เห็ดกำลังมาแห้ง
เออ
เห็ดเบิดผมหน่อไม้ส้มเห็ดเถิดให้เฒ่าแม่เฒ่าป้าเราเฮ็ดสนั่นสะเนืองอยู่ทั้งพุ่น
โอ้ออเดอร์ปังๆเลยมันบ่
เอา แม่นครับออเดอร์ก็พอได้อยู่นะครับคันแม่นอยากเฮ็ดนำกันผมก็สิส่งมาให้นะอ้ายแต่ว่าสิลวกให้ก่อนนึ่งให้ก่อน
โอเค
เรียบร้อยพร้อมคือว่าถุงละโลถุงละโลแต่ว่าเห็ดเห็ดน่ะเฮามาล้างออกแล้วมาลวกแล้วบ่พอโลเด้ ต้องต้องบอกพี่น้องก่อนผมผมบอกพี่น้องตลอดยามผม
เอ๊ะ
ก็เจ้าสิเข้าใจอยู่ดอกคันเฮามาลวกแล้ว
ลงคลิป แม่นครับ ขี้ดินนี่เอาไล่ไว้เลยสามขีดขี้ดิน <laughs> อยู่ขายเห็ดน่ะ
ล่างแล้วน่ะ
แม่นบัดเอาไปลวกไปหนึ่งอีกบัดนี่ต่างหาก นะครับ ส่วนมาเฮ็ดรายได้เสริมน้ำกันนะครับสุขูสุคนหลายอยู่นี่ทั้งไอ้การใช้ทั้งแม่ยายดูกทั้งอีแม่นุ่ยนะครับกันนั่นจังไดก็จัดการเนาแต่ว่าตอนนี้แม่แม่นุ่ยฟ้าวแห้งเพิ่นสิฟ้าวไปเฮ็ดอาหารเพิ่นตัว นะครับ เทิงอยากกินเทิงฟ้าวเทิงเก้าอี้หักโอ้ยแม่ข่อยมาในตะลิ
เก้าอี้ไฟ
เออเก้าอี้ละวอย
ว่าแม่นคนผู้ใหญ่เด้เก้าอี้มันไฟ
ครับครับ
คนบริคนบริผู้ใหญ่
ครับ
เก้าอี้มันอ่อน
เอาเอาจังไหนก็ฝากเพลงในเด้อพี่น้องเด้อฝากเพลงไม่จานร้อยนะครับซื้อเพลงจังไหนนั่นเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปให้เพิ่นตัดต่อแล้วก่อนนะครับเพลงอาจารย์ไปได้ไหนบ่ได้เสียเงินจักบาทดอกเพิ่นเฮ็ดให้เองเบิดทั้งอาทาย เอ็ม วี ทั้งค่าเพลงค่าหยังเพิ่นออกให้เบิดนั่นว่า เพลงตลกเพลงพี่บ้านนั่นล่ะว่าง่ายก็เพลงพี่บ้านนั่นล่ะมันเขาเจ้าของ
เอาไว้ที่บ้านลอง
ครับพี่บ้านรอ <laughs> เอาจวดจวดขอบคุณหลายๆเอาซ้ำนี่แหละมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันคิดฮอดคิดถึง มากระจาย ความคิดใส่กันนะครับพี่น้องว่าสิพากันเฮ็ดขายของขายหยังนี่แหละนะครับไอ้กันใช่เราส่วนมากิน
เดี๋ยวจะพอกันครับ สำคัญที่สุดพี่น้องฝากไว้ครับอย่าลืมซื้อครับพี่น้องครับ
อย่าลืมซื้อเฮ็ดนี่เนาะ
หยังกระซังเลยพี่น้อง
ฝากฝากอันนี้เด้อ
เอาตั้ง
อันไหนไอ้
ฝากกันช่องกระชัยลำเพลิน Official เลยเด้อ
โอ้ครับผมฝากนะครับเด้อพี่น้องครับการใช้พันคลิป
เมื่ออยู่บ้าน
อยากจะคิดว่า
อ่ะ เฮ็ดอัน ใส่คนเบิ่งอยู่พันสองพัน
ครับซ้ำกันซ้ำกัน
เขาบ่เบิ่ง
อันนี้บ่เกินสี่ร้อยครับพี่น้องครับ
ครับ บ่ลืนกันครับพี่น้องครับแต่ว่าจังใดก็ฝากเบิ่งสู้ซ่องหั่นล่ะ
ตัดมาลั่นเหรอ
ของผมเท้ากำกระดังชาแนล
ครับไอ้
ครับ กับโยยุทธลำเพลิน
ครับ
Official ครับพี่น้อง
โอ้มีสองช่องเนาะเลือกเบิ่งได้ครับนะครับผมแม่นุ่ยมีบ่แม่นุ่ย
ช่องยายแหลมลำเพลิน Official ค่ะ
อ๋ ออย่าแหลมลำเพลิน Official
แต่ว่าจะดำเนินงานโดย แม่นุ้ยคนเดิมคนสวยเจ้าเก่าประจำ
โอ้
จะนั่งแท่นเป็นผู้บริหารทางช่องนะคะ
จ้าจ้าโอ้แน่นอนเลย
ดาราก็แล้วแต่อารมณ์ดาราเจ้าของช่อง
จะยึดทุกอย่าง
เออ
ยึดแม้กระทั่งเบาหวาน
โอ้ย สร้างมาเลย
ก็เอา
ไม่ใช่ดูกได้ช่องสมหวังเอาไปหอดใส่ละช่องสมหวังเอา
มาท่านสั่ง
บ่ทัน โอ้ยเนาะเอาเอาสู่กันไปพี่น้องครับเบาน่วหัวมวนนะครับ เบาน่วหัวมวนกับทีมงานโดนๆพ่อกันเรือพี่น้องเอ้ยยังหักแพงกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าถิ่มอย่าปากัน
ช่องสมหวังพะนะ
ฮะ
แต่เมียสิไล่สดเล่นกีตาร์ก็บ่ให้ไล่
จะได้สิ
อยากกันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องพะนะ
เราอยากอายเราอยากอาย เออโอ้ยเนาะ
ช่องอื่นมาทายว่าซั่น
เปลี่ยนแว่นก่อน
เออเออ
แน่บ่เห็นหมู
เว้าไปเอาความเว้ามาแต่ไส
เราอยากอายเมียตัวเนี้ยนั่น
ไปเปลี่ยนแว่นละไปแน่บ่เห็นหมู
โอ้ เอาโอเคกินน้ำเพิ่นก้อนบาทนี่ขอบคุณหลายๆนะครับ
กินกระเป๋าอยู่หันละ
จวด <laughs> กำลังผ้าส่วนสิเฮ็ดเวียกไปขายเห็ดขายหอนน้ำกันอยู่เดี๋ยวนี้
เขาไม่เฮ็ดช่องเขาแล้วเขาไม่เฮ็ดแล้วเขากินอย่างเดียวเหรอ
อืมเอาเอาเอาไปแล้วดอกพี่น้องเอ้ยบาทให้กินน้ำเพิ่นก่อนมันสิบ่ทันเพิ่นจวดจวด